กลับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะที่เกริ่นบอกไว้ว่าผู้ชายคนนี้กินบนเรือนขี้รถบนหลังคาเพราะว่าเขามาอาศัยกินอาศัยนอนอยู่ที่วัดแห่งนี้ครับแล้วก็มาขโมยของในวัดซะเองภาพวงจรปิดเนี่ยบันทึกเอาไว้ได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับเป็นผู้ชายที่ผมยาวหน่อยนะครับชื่อว่านายชัชวาลดีเล็กอายุสามสิบปีเข้าไปลักทรัพย์ที่วัดโยธานิมิตรหรือว่าวัดโบสถ์เป็นพระอารามหลวงเก่าแก่ของจังหวัดตราดครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยถูกพระที่วัดจับตัวเอาไว้ได้เนื่องจากว่าตัวของเขาเนี่ยนะเข้าไปลักทรัพย์ที่ศาลาของวัดครับเขาบอกว่าเขาเหลือเงินสองร้อยบาทก็เลยลักลอบปีนเข้าไปด้านในศาลาวัดทางช่องลมใต้หลังคาหลังจากนั้นก็ไปเอาเงินในบาทพระประจำวันที่ญาติโยมเข้ามาทำบุญน่ะเนี่ยกวาดไปหมดเลยได้เงินไปประมาณหนึ่งร้อยบาทคุณผู้ชม
อืม อา ค่ะ อืม
พอไปพูดคุยเจ้าตัวก็สารภาพ
ค่ะ
ก็ยอมรับครับตกงาน
ครับ
มากินมานอนอยู่ที่วัดแห่งนี้เงินติดตัวเหลือแค่สองร้อยก็เลยปีนเข้าไปขโมยเงินออกมาพระบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยเงินในบาทพระมันหายไปหลายวันแล้วแต่จับไม่ได้สักทีพอมาเปิดกล้องวงจรปิดก็ไม่คิดจะเป็นคนที่มาอาศัยวัดอยู่มาขโมยของซะเองเนี่ยครับก็ถูกจับนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ เออ อย่าไปทำนะคะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ